ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน ขอบนขอบานให้สุขสันต์ลูกแน่ ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่
บางคนว่ามีแขนว่ามีขาบางคนหูหนวกบางคนตาบอด มันเป็นกฎแห่งกรรม ตั้งแต่อดีตชาติมา บางเทื่อบางที่เพิ่นก็เกิดให้เฮาเกิดมาใช้กรรม อืม มาละ เพราะฉะนั้น ลูกหลานที่เฮ็ดอีหยังลงไปให้คิดซะก่อนว่าลูกเด้อ จงพินิจพิจารณาก่อนตัดสินใจก่อนสิเฮ็ดอีหยังลงไปก็สิด่าพ่อไอ้แม่เออลืมพ่อลืมแม่เพื่อเพิ่นสิเลี้ยงได้ไงมา ว่าหูจักคุณครูบาอาจารย์ว่าหูจักคุณพ่อคุณแม่ไงขึ้นมาอืม ไงขึ้นมามาตีพ่อตีแม่เด้ครูบางคนอืม นอนยาหูจักว่าเขาเอิ้นยาปั้นสมองกับนี่นั่นแหละ เพราะฉะนั้น ลูกหลานได้ตกไปเป็นทาสเขามาอืม เขาเรียกพญามารคือลางคนเป็นพญามารมาเกิดอืมเป็นพญามารมาเกิด เออเกิดได้ก็ว่าบ่ฟังผ่านพอผ่านมาไม่หยังกับผ่านให้มันหมด พ่อแม่หางไม่ดีได้พ้นสุดท้ายกันมาติดหายน้ำลูกน้ำเปล่าว่าไม่หอดเที่ยงข้างบ้านทองสิอยู่แล้วลูกเด้ออืมใช้กรรมพอใช้กรรมไม่ ได้เมื่อหมดพอหมดแม่ไปทำนึกได้ก็ฉายเกินไปบางคน เออว่ากินว่าท่านมันเป็นจังสันแล้วลูกเด้อเพราะฉะนั้นพอผ้าสิผ้าสั่ง ให้เอ็งนั่งหลาเป็นสะพานบุญให้ ให้เป็นปากเป็นว่าจ่าเป็นข้าวจ่าข้าวหมากเป็นตีนเป็นมืออืมเป็นเปลือกแท่งให้พ่ออืมให้ผ้าเช็ดผ้าจางให้ทางว่าว่าไม่เกิดขึ้นแล้วลูกเด้อ
จ้า
ทั้งลูกทั้งร้านก็สิได้บุญกุศลเพื่อนที่เฮาเฮ็ดเฮาถางมาก เฮาเฮ็ดเฮากระไดแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
มันเป็นจังสันค่อยเป็นค่อยไปอืม ถามว่าเป็นหยังเขาว่าถึงได้จักเทื่อได้ว่าสันแปดงวดได้ว่าสันว่าท่านถึงจักเทื่อ ทางได้เงินไปซื้อน้ำเพิ่นก็เต็มอีกแล้วว่าสันว่าได้น้ำมันออกว่าสัน บัดน้ำมันมาออกจ้าเอาเลยเอาเลยเอาเลยมันมีปัญหาผัดว่านี่ คือเราแห้งเมื่อไปไหนพอเอออุกอังหลายว่าการแห้งทำทุกทำหนักก็สิแก้ปัญหาจังไหน ว่าทุกข์มาหนักนี่แหละเขาว่า แห้งทุกข์แห้งหนักเขี่ยวเค้นเว้นหายกันแล้วลูกเด้อสังคมทุกมือ ฆ่ารันฟันแทงฆ่ารันฟันแทง จิตใจอำมหิตโหดเหี้ยมว่าเป็นธรรมดาเลยจิตใจคนคู่มือ เห็นผิดเป็นชอบ เป็นจังสันไหม บ่หูจักแยกแยะพิษชอบชั่วดีเออบ่จิตใจบ่มีศีลมีธรรมเพราะฉะนั้นที่พอมาบอกมาสอนลูกหลานให้เย็นไว้ลูกเย็นไว้อืม ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางแก้แล้วลูกเด้อค่อยเป็นค่อยไปทุกสิ่งทุกอย่างอืมนั่นล่ะว่าตายง่ายค่อนว่าตายง่ายเนี่ย ว่าตายมืออื่นมือฮือกูอยากตายแล้วว่าทางว่า อยากตายแต่ว่าตายทุกนักคนไปโดดสะพานขาหักค่ะ อ้ายขาดีๆจะได้จะไปเห็นเห็นเจ้าของขาหักนั่นเราเป็นบาปเป็นกรรม คุณจักว่าอีนางนัชชา
จ้า
ได้ไปหา ได้ไปหาโดดสะพาน มักผู้ใดไปแต่งเอาโลด ได้ไปให้เขาแต่งเอา เขาว่าแต่งแล้วน้ำเขาโลด มาคักมากไงมาอีพอจังมันแนะนำหรือว่าว่าทำ คู่มือนี่ว่าได้แต่งหอดกันนี่ ทำไมคู่มือเป็นไปเพื่อถือเพื่ออะไร ผู้งามผู้นิ่งกันแต่งก็ผู้ชายผู้เด็กหารังเถื่อ ผัวว่าไปแต่ที่แตกแบบพ่อว่าท่านว่า ว่าเอาหัวว่าดับหัวว่าท่านว่า ก็ไม่หลายสิ่งหลายอย่างของคนเมือง ที่เท่าเทียมกันทั้งผู้ชายและผู้หญิงแต่ให้หูจักแยกแยะที่ชอบชั่วบีข้างหลังแล้วลูกเรา ว่าไปหนังแบบว่าตายแบบแต่ว่ายังไปโดดสะพานแต่โดดสะพานกันยังว่าตายโดดน้ำกันยังว่าตาย ไปโดดสะพาน ขาหัก เป็นกรรมตื้มเห็นวะอืมน่าว่ะเพื่อไทยกับของทรมานคนถูกทรมานเพิ่นใช้กรรมห้องเขาหรือว่าอืมน่าว่ะมันไม่ใช่ทางแก้การฆ่าตัวตายไม่ใช่ทางแก้ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเขามีไว้ให้แก้เขาไม่มีไว้ให้ก้มหูจักไหมอืมปีใหม่แล้วนะลูกหลานปีใหม่แล้วอืมพอถอสองห้าหกห้าใช่ไหมอืม ให้ลูกหลานไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานมีอันจะกินด้วยบารมีองค์ปู่ชีขาวแล้วลูกเด้ออืม ร่างละให้ลูกให้หลานไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานสำหรับวันที่หกเดี๋ยวพ่อจะไปทำให้ดูว่าอะไรเป็นอะไรอืมวันที่หกมีดีแน่แน่วันที่หกมีดีแน่แน่ วันที่หกมกราคมเป็นงานวันเกิดอีนางหลาพอ อันเชิญองค์ปู่พอ เข้ามาทิ้งสถิต มาทิ้งสถิตอยู่ในร่างองค์ปู่พญานาคและพระสังกัจจาย เบิกเนตรเป็นงานเบิกเนตร งานไง เทว่าฝ่าดิน เทว่าฝ่าดิน พญานาคเพิ่งรับรู้เมื่อไหร่หรือว่าอืมเราสมควรที่ไปสักการะบูชาลูกหลานดูไหนท่านจะเลือกมาหมด เพราะฉะนั้น จงระวังให้ดีวันที่หก พอ ระวังหนังมาค่ะ ระวังเด็กกว่าพ่อว่าถามว่าอะไรระวังจักไหมกว่าค่ะอืมคอยดูไปนะลูกเนาะอืมเดี๋ยวก็ถึงแหละ สำหรับวันนี้วันที่หนึ่งเริ่มต้นใหม่นะลูกนะ เริ่มต้นใหม่สิ่งไหนไม่ดับไม่ดี เปลี่ยนใหม่ ถ้าเรารู้ว่านิสัยเราไม่ดีเราก็ต้องเปลี่ยนรู้จักไหมคำว่าเปลี่ยน คำว่าเปลี่ยนคืออย่างรู้จักว่าเออปีนั้นกูเฮ็ดว่าดี ตกมาปีนี้กูสิเฮ็ดใหม่ ตั้งจิตใหม่เฮ็ดใหม่พูดดีทำดีอืม ใครพูดดีทำดีคิดดีอืม ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งดีๆกับที่เกิดขึ้นกับเจ้าของแล้วถูกต้อง เออ ได้ไปหาดาคนได้ไปหาต้นจีคนอืม ทุกคนลำบากหมดทุกคนนะลูกนะ ลำบากหมดทุกคนแล้วลูกแล้วว่ามีแต่เจ้าของลำบาก ผู้ทุกข์กว่าเฮากับมึงเพราะว่ามีข้าวกินกับมึงอืม แต่ว่า เริ่มปีใหม่แล้วพอขอมันได้ว่าจ้ะ โอ้ เปิดกุเบอร์สามที่ผ่าน ตาว่าถือ เขาใช้ตาได้มั้ง แต่ว่าขั้นเราพอตาได้แต่ว่าได้ตาได้นะ ไปเปิดกูพ่อเห็นสามสิบห้านะ แต่ทำไม มันเคลื่อนไปได้ มันเป็นเพราะอะไรยังไม่รู้ระวังให้ดีนะวันหน้าระวังให้ดีนะ ระวังให้ดีนะ อย่าให้บุกเคลื่อนรู้หลายเพราะกันทั้งวันลูกหลานแทงว่าไม่เงินไม่ค่ะ เคลื่อนมาเคลื่อนหลังเคลื่อนหนา เดี๋ยววันนี้ พ่อจะเปิดกูใหม่นะ เปิดกูใหม่ก็ได้ อ๋อ อีนั่งนัดท่าผ้าถกวาจังสี ฝันได้ชุนของเราพ่อทำไมไปออกตัวข้างหน้าว่าสั่งว่าโอ้ทำพ่อตกบันไดอีพ่อ บันไดเทเขียงเงินว่าพักไงเนาะ ฝันไปแล้วพอฝันมาอ่ะโอเคเดี๋ยวพ่อจะจัดให้
จ้ะ
จำให้ดีแล้ว
จ้ะ
พ่อจึงไปบอกจำให้ดี เออขาหน้าเรามันเป็นจังทางนั่งกระโดดกระเดกว่าเบิ่งอียังนั่งกระโดดกระเดก ตกบันไดหัวทักทั่ว ไปงานศูนย์หกคือไปดูข้างหน้า คือว่าไม่ดูถ่ายมันพอมาค่ะ เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวพ่อจัดการให้ หัวหน้า ถามว่าที่ฝันว่าพอ แต่เมื่อฝันว่าฝันเรื่องเราด้วยว่าฝัน อีนางนัชชาฝันนะ เดี๋ยวพ่อจะจัดให้ เดี๋ยวพ่อจะจัดให้นะ
จ้
อืมมากเลย แต่ว่าจำความฝันให้ดีอืมแล้วว่าตกบันไดอีกแล้ว โอ้ยตกบันไดก็ตีใช่เว้ยว่าท่าน ไม่ไม่บ้านเลขที่คักคักนะตกบันไดบ้านเลขที่ห้าเจ็ดสองว่าท่านอืม อีนั่งมาท่าว่า มันถึงไม่หมวดนี่ว่าพอห้าเจ็ดสองนะว่า ท้องสายอยู่ ท้องสายอยู่ อืมพ่อเริ่มสงสัยแล้วนะ อืม งวดที่แล้วไม่ได้ใช่ไหม
จ้า
บ้านหลังนี้บ้านเลขที่ห้าเจ็ดสอง งวดที่มาเอาอะไรว่าพอแขนแขนว่าพอแขนกับแขนแขนกับแขนเอาแขนเข้าไป ห้าเจ็ดสองเอาแขนแขนไปเลย เพราะว่าไม่มีคนเนาะไม่มีคนได้ยิน <laughs> อยู่สองคน เอาแขนแขนเรา มีแต่อีนางนัชชาพาโชคกับอีนางแตงโมพารวย มีสองคนเอาแขนแขนแล้วปากแห้งแล้ว ได้ห้าเจ็ดสองเอาแขนแขนแล้วว่าทานนะ บ้านเลขที่หลังหนึ่ง บ้านที่ออกหลายเพียงแบบนี้พอว่าแต่อ้าวอีนางหนักหน่อยมาก
เอาลูกหยอกมาเลยปู่
อืมยาวมากอะหกจักเราไม่ตาหลังดูนะ ใครก็ว่าได้เอากระเป๋าเรียนรู้ เดี๋ยวจะเขียวอีกนะพ่อนะอืม พระยานาคเขียนสององค์ทำยังไงก็จะได้ฉลองเข้าใจไหมพระยานาคเจ็ดเขียนสององค์ อืม ได้ฉลองวันที่หกมกราเข้าใจไหมเข้าใจไหมโอเคไหมอืม ขอบคำว่าโอเคนะเราว่าเหมือนเรื่องหลายวันเท่าไหร่ โอ้ยเพราะว่าอะไรบางอย่างเด็กเพราะว่าโอเค กับพักกันไปตีเป็นนี่อืม น้าพอบอกเลยว่าพักกันเอา บ้านอีนางนัชชาพาหมานบอก
พาโชคจ้า
เจ้พาโชคโชคกับหมานกับอันเดียวกันนะ บ้านเลขที่ห้าเจ็ดสอง มีไว้พ่อมาท้องใช้จะมีนะ ท้องใช้ถึงไม่อยู่นะ เพราะว่าเกี่ยวโยงกับพญานาคเกศเขียนสององค์ ว่าไม่จำไว้นะว่าไม่ใช่อย่างนี้นั่นหรอกไม่ถามคนเรื่องนี้ ไม่อีนั่งหนักหรอก อีนั่งหนักไงกับว่าชูเออที่ว่าขวานเขาแล้วบาด เออว่าเสียเอกกับเที่ยวเลยโป๊ะไปผีจากมือแล้วว่าสั่งมา เออว่าใจแค่เขาเป็นผีวะอืมเพราะเราว่ามันเป็นคน ปล่อยผีแล้วพอปล่อยผีแล้วว่าสั่งว่าว่าพ่อปล่อยผีไง ว่าใจแค่เออเขาบอกเสียเอกกับอีนั่งก็ก็เป็นผีนะอืม บ้ากะดึงเราไว้ปล่อยผีแล้วพอมึงว่าสั่งอืม อ่าไม่เป็นไรอืม ถือว่าปีใหม่อืม ปีใหม่ให้ไปสังสรรค์บ้างสิพ่อจะให้เฝ้าพ่อได้ยังไงว่าฉันพ่อก็ไม่ได้ป่วยไม่ใช่เหรอว่าฉันว่าอืมพ่อคำว่าท่านไหนว่าอีหยังไร พ่อก็ไปกินปีใหม่ยังไง ทางไรนะ ลูกชายก็เอิญพ่อไปกินมาพ่อ มากินปีใหม่เด้อว่าค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เมื่อคืนพ่อกำลังเบิ่งดาวเลย พ่อร่างดูดาว เขาว่าเข้าดาวว่าท่านพ่อก็เข้ามาอยู่เด้พ่อเข้าดาวมา พ่อเข้าดาวมา พ่อห่อใช้ผามาพ่อ เขาพาไปเข้าดาว พ่อกำลังเบิ่งดาวมันมือจักหลวงเนาะดาวพ่อก็เอาผาไปโต๊ะ มันจะอยากหัววะพ่อก็ขอดมาจังเพียง ย่านดาวมันหัว ขอดมากมาจังเพียงอีนั่ง อีนั่งงานเนาะอืม
โอ้
เฮ็ดตรงลงไว้อืมถ้าดาวมันตกมาเขาว่าเข้าดาวเนาะ
จักลูกค่ะ
เออแต่นี่ว่าเข้าดาวพ่อกระเบื้องมาพ่อก็เอาไปต้มเอาพาไปต้ม <laughs> อยากหัวอืมไปแต่อยากหัวอีหลี ไปนั่งมึง อีนั่งนัดท่าก็ไปยืนเชื่อเรื่องกับเบิ้ง มือตาโต๊ะใช้ตาแล้วเนาะพอวางไปเข้าดาว เข้าดาวหกทุ่มน่ะพ่อว่าฉัน ดาวร้าวร้ายเต็มแตกออกมาเหมือนดาวนะ แตกออกมาเพราะมันว่ามันดาวเลยเขานิ่งผูเลย มันมันมันจะทันไป แตกเงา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 พ่อละฮับเอาไหม พ่อฮับเอาพ่อเอาผ่าพ่อว่าได้เอามือพ่อเคยจังเสีย เอาดาวเลยตกลงมาปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ได้หลายหน่วยอยู่นี่ ไปเข้าดาวครับ เออผู้อื่นบ่ได้คือพอไปพ่อไปเข้าดาวได้ถึงยังวะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีอย่าว่าให้คนฟังเรื่องดาวปาก คักนะไม่ถามคนเนาะ ดาวระตกลงมาตกลงมาเข้าดาวนะ มือประดาวดวงมากๆตกลงมา ไม่เก็บลูก ดาวลงมาเก็บลูก พอกับขอดไว้เก็บลูกดาวเก็บลูกนะ ร้อนลงอีกว่างเลยอ๋อ ได้เก็บแล้ว เฮียอีกสองลูกมั้งวะ อืม แปลกว่ะ ช่วงนั้นนั่งนั่งก็คือเก่าอืมเอาใช้เก็บลูกแต่ว่าเฮียร่องสอง เฮียร่องสอง เหลือหางอยู่ทั้งเทิง อืม อืม อ้าวมันก็ว่าหาเก็บสองสบายเลยที ว่าตรงกันแท้ว่าท่าน เอาแมนอีหลีได้ว่ามันกว่าหรือของแท้แล้วพอไปตรงดูกันเข้าดาวเนาะ
โอ้ ไปได้เด้อ
ตกลงมาเก็บลูกกันนะ ตกไปตกมาเฮียลงมาอีกสองลูก อ้าวเฮียสองมันถือเหลือเท่าไหร่ปะเนี่ย เต๊ะตกลงมาสองเหลือเท่าไหร่อีนั่งหนักหน่อย
เหลือห้าค่ะปู่
อืมอีนั่งหนักท่าเหลือจากลูก
เหลือห้าจ้ะปู่
อืมอีนั่งแตงโมเหลือจากลูก
คือกันล่ะปู่
คือกันนะก็คือกันมันตัวไหนคือกัน มาคักมาเนี่ยเหลือหาว่าทำนั่งแหละพอไปเข้าดาวอย่าลืมนะ
ค่ะปู่
อย่าลืมนะ
ค่ะ
เพราะว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำคัญมากอืม ตกลงมาไหมพ่อก็เห็นพ่อเก่าผ่าไปตรงออกแล้วว่ะ พ่อก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าบ่หอดเก่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าบ่หอดเก่า นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นั่งขึ้นไปอีก การยังว่าเก๊ เก๊เก๊ได้เก๊หน่วย ได้ดาวเก๊หน่วยได้ดาวเก๊ลูก แต่ว่าเฮียร่องถง อืมมันถือเหลือเท่าไหร่ พิจารณาดูด่วนนะ อืม ได้เท่านั้นอ่ะอืม เบิ้งดีแล้วสิพ่อเบิ้งดีไปดาวเบิ้งแล้วดาวเต็มฟ้านะ แต่ว่าตกลงมาไม่เก็บ อืม เก็บแท้ว่าพอนับดีแล้วสิพ่อ เก็บแท้เก็บแท้เก็บแท้อืม เก็บแท้แน่นอน แต่ว่า มันเป็นอย่างมันตั้งเฮียท้องลูก อืมเฮียท้องลูกก็ว่าเป็นหนัง ขั้นมันบ่เฮียมันก็สิเป็น
ได้ค่ะ
เก็บสองได้ อืม มันเป็นจังไง
สอง
ไม่หกเลยวันนี้ไม่หกเลยนะอืม แน่นอนมากแน่นอนมาก เห็นว่าพ่อไปเข้าดาวเห็นว่าพ่อยังมีรางวัลให้ลูกหลานเลยลูกหลานไปเข้าดาวยังไม่มีรางวัลเลยยังไม่รู้จักอะไร นั่นล่ะงานเทศกาลพ่อกลับไปเข้าดาวเลยอืมทั้งหมดวันนี้วันปีใหม่เอ้ยว่าใช่เขาร้องเพลงอ่ะ เมื่อคืนเดี๋ยวโอ้ยหลายหมองหลายที มีมอนพ่อไปหลายหมองอีพ่อมีมอนมากินปีใหม่แล้วพ่อส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่ พ่อไม่หอยแข้งพร้อมได้พอ พ่อไม่ปลาเผาพร้อมได้พอพ่อไม่เนื้อย่างพร้อมได้พอไม่จุพร้อมได้พอหลายหมองเอิญพ่อไป
อืม
พ่อกะว่าเอาไปกลับไปอืม เที่ยวทั่วอาณาจักรมันคือม้วนคัก ม้วนคักทางนั้นว่ะ ไปเข้าดาวพวกนั้นว่า เขาว่าเข้าดาวนะ พ่อก็ไปนับดาวได้ดาวเก๊กดู เก๊กดูเฮียลงมาสองเหลือหา ได้เข้าเราล่ะ โอเคนะอืมอ่ะ ให้ลูกหลานไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานอายุวันนะสุขภาระอืมโชคหมาน ร่ำรวยใจปีใหม่แล้วลูกหมานหมานเฮงเฮงเออปลดทุกข์ปลดหนักแล้วลูกเด้อให้หางไม่ดีได้สุขภาพแข็งแรง ข้อขั้วให้ตู้เย็นเป็นสุขได้เขียงยาดายาปล่อยกัน รู้ทื่อๆ คือแขวทั้งทึ่ง ขั้นมันบอโดน ขั้นมันโดนแต่จำไปได้แขวทั้งทึ่งก็ได้ พักในนักมาเอาเดี๋ยวเด็กไม่แห้งแล้วลูกหลานแล้วเอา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 